นิทานก่อนฝัน เรื่องท้าวคูลูกับนางอั้ว กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว เมื่อแสงดาวยังส่องประกายเบาๆบนผืนแผ่นดินไทย และสายลมเย็นยังกระซิบเล่าเรื่องราวแห่งความรัก มีสองเมืองที่งดงามและเจริญรุ่งเรือง เมืองแรกชื่อว่านครกาสี ที่มีพระราชาใจดีท้าวพรหมศรี และพระราชินีผู้อ่อนโยนนางพิมปกาสี ปกครองด้วยความเมตตา เมืองที่สองชื่อว่ากายนคร มีพระราชาท้าวปุตตาลาดและพระราชินีผู้งดงามนางจันทราที่หน้าตาสวยดุจพระจันทร์เต็มดวงในคืนเพ็ญ สองเมืองนี้เป็นมิตรกันมาก พระราชาทั้งสองมักจะไปเยือนกันบ่อยครั้ง จนในที่สุดได้ตกลงทำสัญญากันไว้อย่างแน่นแฟ้น เพื่อนรัก หากบุตรของเราเกิดเป็นเพศเดียวกันก็ให้เป็นเพื่อนสนิทตลอดไป แต่หากเป็นคนละเพศก็ให้แต่งงานกันเพื่อผูกมิตรภาพของเราให้แน่นแฟ้งยิ่งขึ้นไปอีก สัญญานี้ทำขึ้นด้วยความจริงใจและความหวังดี ใครจะรู้ว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวรักที่ยิ่งใหญ่ แต่แล้วชะตากรรมก็เล่นตลกโหดร้าย วันหนึ่งเมื่อทั้งสองพระราชินีต่างก็ตั้งครรภ์ นางจันทราได้เสด็จไปเยี่ยมเพื่อนรักขณะเดินเล่นในสวนพระราชอุทยานท่ามกลางดอกไม้บานสะพรั่ง นางจันทราเห็นต้นส้มที่มีผลสุกเหลืองอร่าม อยากเสวยจึงขออนุญาต เพื่อนอยากเอ๋ย ข้าอยากเสวยส้มลูกนี้จัง ท่านจะอนุญาตให้เด็ดได้ไหม เพื่อนรัก ส้มลูกนั้นยังไม่สุกหรอก เกรงจะไม่อร่อย รอสักพักดีกว่า แต่นางจันทราเห็นได้ชัดว่าส้มนั้นสุกเต็มที่แล้ว จึงเข้าใจผิดว่าเพื่อนไม่อยากให้ ความโกรธจึงเกิดขึ้นในพระทัย ถ้าเป็นอย่างนี้เราขอตัดความสัมพันธ์กันตั้งแต่นี้เลย ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีกต่อไป เพียงแค่ส้มลูกเดียว มิตรภาพอันแน่นแฟ้งก็ขาดสะบั้นไป เวลาผ่านไปเบาๆจนครบสิบห้าปี นางพิมพากาสีได้บุตรชายรูปงาม ตั้งชื่อว่าท้าวคูลู หนุ่มที่มีใจดีอ่อนโยนและรักธรรมชาติ นางจันทราได้บุตรสาวงดงาม ชื่อนางอ้วเขี้ยมหรือนางอ้ว สาวที่สวยเหมือนดาราทันจากสวรรค์ ท้าวคูลู เติบโตมาด้วยความรัก และการศึกษาที่ดี เขารู้ดีว่าตนมีคู่มั่นหมายตามสัญญาเก่า จึงตัดสินใจเดินทางไปหานางอ้วด้วยตัวเอง แม้พระมารดาทั้งสองจะบาดหมางกัน แต่ข้าเชื่อว่าความรักแท้จะเอาชนะทุกอุปสรรค เมื่อทั้งสองได้พบกันครั้งแรก ใต้แสงแดดอ่อนๆยามบ่าย ราวกับว่าเวลาหยุดนิ่ง ดวงตาของนางอั้วเป็นประกายเหมือนดวงดาวในคืนใส ท่านคือท้าวคูลูใช่ไหม ข้าฝันถึงท่านมาตั้งแต่เด็ก นางอั้ว ท่านงดงามยิ่งกว่าที่ข้าจินตนาการไว้ เราเป็นเนื้อคู่กันจริงๆหรือเปล่า
แต่ความสุข
ไม่ได้คงอยู่นาน นางจันทรายังคงโกรธเรื่องส้มลูกเดียว ไม่ยอมรับสัญญาเก่า ขณะเดียวกัน ขุนลางเจ้าเมืองที่ใจร้าย ผู้มีอำนาจเวทมนต์ ได้ยินเรื่องความงามของนางอั้ว และต้องการแย่งมาเป็นภรรยา นางอั้วคือของข้า ข้าจะใช้ทุกวิถีทาง ทั้งทรัพย์สมบัติและเวทมนต์เพื่อให้ได้นางมา ขุนลางส่งทรัพย์สมบัติมากมาย และใช้เวทมนต์คาถาทำให้นางจันทราเปลี่ยนใจ อ้วลูก แม่ได้ตกลงแล้ว ให้เจ้าแต่งงานกับขุนลาง เขามีอำนาจและทรัพย์สมบัติมากมาย แม่คะ ลูกไม่รักขุนลาง ลูกรักท้าวคูลู ตามสัญญาที่พ่อแม่ทำไว้ ท้าวคูลูไม่ยอมแพ้ เขาขอทำพิธีเสี่ยงสายแนนเพื่อพิสูจน์ว่าทั้งสองเป็นคู่แท้ ท้าวคูลูและนางอั้ว ท่านทั้งสองเป็นเนื้อคู่กันจริง แต่สายแนนแห่งชะตา บอกเล่าว่าท่านจะต้องเจอความลำบาก และจะต้องพลัดพรากจากกัน แม้จะต้องตาย ข้าก็จะรักนางอั้วตลอดไป เมื่อขุนลางกำหนดวันแต่งงาน นางอั้วรู้สึกสิ้นหวัง จึงส่งคนไปบอกท้าวคูลูมาพบครั้งสุดท้าย แต่นางจันทราทราบเรื่อง และไปพบทั้งคู่ที่สวน นางหญิงเสเพมาแอบเล่นชู้กับผู้ชายได้อย่างไร ไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลย คำพูดเหล่านี้ทำลายใจนางอั้วจนสิ้นเชิง คืนนั้นด้วยความรักที่มีต่อท้าวคูลู และความไม่อยากทรยศหัวใจตัวเอง ถ้าข้าไม่อาจเป็นของท้าวคูลูในชาตินี้ ขอให้ได้พบกันในภพหน้า ข้าจะรอท่านในสวรรค์ นางอั้วจึงผูกคอด้วยผ้าไหม เพื่อไปหาความสุขในโลกหน้า เมื่อท้าวคูลูทราบข่าวว่า คนรักตายเพราะเหตุมาพบตัว เขาเจ็บใจมากจนแทบขาดใจ อ้วเอ๋ย ข้าจะตามเจ้าไป เราจะได้อยู่ด้วยกันในสวรรค์ และไม่มีใครมาแย่เราได้อีก เขาจึงใช้มีด แทงใจตัวตาย เพื่อไปหาคนรักในโลกหน้า ส่วนขุนลางผู้ชั่วร้าย เมื่อมาถึงเมืองกายนคร ทันทีที่เขาเหยียบแผ่นดิน พระแม่ธรณี โกรธการกระทำของเขา จึงสูบเขาลงใต้ดิน เมื่อคู่รักทั้งสองได้จากไปแล้ว สองเมืองต่างเศร้าใจ พระราชาและพระราชินีเสียใจที่ความบาดหมางเล็กน้อยทำลายความรักของลูก พวกท่านจึงกลับมาเป็นมิตรกันเหมือนเดิม และสร้างอนุสาวรีย์เก็บอัฐิของคู่รักไว้ข้างๆกัน แต่ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือที่หลุมฝังอัฐิของท้าวคูลูมีดอกไม้สีม่วงงดงามขึ้นมา ชื่อ ดอกคูลู และที่หลุมฝังอัฐิของนางอั้วมีดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ขึ้นมา ชื่อ ดอกนางอั้ว ไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้ที่มีดอกนางอั้วขึ้น ก็จะมีดอกคูลูขึ้นอยู่ข้างๆเสมอ และไม่ว่าที่ไหนที่มีดอกคูลูก็จะมีดอกนางอั้วบานอยู่ใกล้ๆเสมอ ราวกับว่าความรักของพวกเขายังคงอยู่ในโลกนี้ อยู่ด้วยกันไม่เคยพลัดพราก และบนสวรรค์นั้นท้าวคูลูกับนางอั้วได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป